รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ พระราม2นี่รถยังติดได้เจอฝนสมใจแล้วนะครับ 267
กี้อยู่นี่กี้ นี่ครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทริปอีกแล้วนะครับ ไปกันที่ปราณบุรีอีกแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะไปกับกลุ่ม X-Max นะครับ ก็คือเป็นทริปของ Yamaha นะ เราก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นทีมงานคอยถ่าย แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับว่าทริปครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปออกจากบ้านกันเลย เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้ไปออกทริปกันนะครับ ก็ไปที่ ปราณบุรีอีกแล้วนะ เราเพิ่งไปมาเมื่อช่วงเดือนก่อนเนาะ ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่จะได้ไป แต่ว่า จะไปกับกลุ่มของพี่ๆ X-Max นะครับ ก็ไปกับทาง Yamaha นั่นแหละ
ยอดเลยครับ
เอาละและแล้วเราก็มาถึงที่ร้านของพี่จอนนะครับ ตอนนี้ก็มาเตรียมตัวนะครับ ก็มาเช็ดหมวกก่อนนะครับ เพื่อความ ชัดในการมองถนน นี่ก็เช็ดกันไปนะครับ แล้วเราก็มาเป็น ลูกมือนะครับ วันนี้ตอนเช้า ก็ทำอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
นี่คือรถที่เราจะใช้นะครับ
ก็ครั้งนี้ก็จะได้ขี่เป็นตัว T-Max นะครับ คันนี้นี่ก็ 560 cc เลย โอ้โห เป็นครั้งแรกที่จะได้ขี่เลยนะครับ สำหรับความรู้สึกในการได้ขี่ T-Max ในครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ เมื่อเทียบกับ X-Max ที่เคยได้ขี่มาแล้ว แต่ด้วยความใหญ่ของมันเนี่ย มันแลกกับความเร็วความแรงนะครับ นี่ดูจากในวิดีโอได้ว่ามันแรงมากจริงๆ แต่ถามว่ามันขับยากไหมก็ไม่ยากนะครับ ถือว่าพอรถเคลื่อนตัวออกแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเบาเลยอะ แล้วก็มันมีความคล่องตัว เวลาเข้าโค้งนี่คือแบบมั่นใจมาก
เดี๋ยวรถโคตรแรงเลย ได้เวลามาบินโดรนนะครับ ก็จะเป็นทริป X-Max นะ เราก็ขับ T-Max มาคันเดียวเลย เดี๋ยวไปบินโดรน เราไปบินโดรนกันก่อนนะ
ในระหว่างรอก็มาเดินดูรถกันใน
เอาเดินเกินด้วย
Yamaha Rider Club นะครับ คือได้ยินมาว่าปกติแล้วที่เนี่ยมันจะมีแต่พวกบิ๊กไบค์แล้วตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเอาพวก
อยู่ไหนละตัวกล้อง
X-Max อะไรแบบนี้เข้ามาขายด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ตัวโชว์เนี่ยคันนี้น่ารักมาก ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่านะ
ตัวแร
คันเล็กๆจิ๋วๆนี่ก็กำลังพูดถึงเส้นทางนะครับ จากพี่มาเชลที่เป็นผู้นำกลุ่ม นะนี่ก็ถ่ายรูปรวมกันก่อนออกเดินทาง
หายปะ แต่บินโดนแล้ว บินโดน ไป
คือการเป็นช่างภาพในการออกทริปเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องเร็วนะ คือหลังจากที่เราเก็บภาพตอนออกจาก จุดเริ่มต้นเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องรีบตามไป แล้วนี่คือสิ่งที่เราเจอนะครับ คือรถติด
เอ็มเขาทางเหรอวะ
รถติดมากกว่านั้นนะครับ เป็นวันเสาร์มั้งน่าจะไม่ผิด รถยังติดนี่ขนาดวันเสาร์ ก็ต้องรีบตามไปนะครับ เพื่อให้ทันขบวน ซึ่งเอาจริงๆนะ รอบนี้ผมกว่าจะตามทันเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาทีอ่ะ คือตามจนแบบรู้สึกว่า เอ้ย มาถูกหรือเปล่านะครับ เริ่มไม่มั่นใจแล้ว แต่ก็สุดท้ายก็เจอนะครับ นี่กับเรา ทีม X-Max ของเรา นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เส้นทางตรงพระราม2นี่รถยังติดแน่นอน แต่ เวลาเรามากับขบวนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกอุ่นใจนิดนึง เพราะว่า จะมีคนคอยที่จะดูแลเราด้วยนะครับ อันนี้ที่เห็นแบบ ขี่กันพลุกพล่านนี่คือถนนมันว่างนะครับ นี่ก็เข้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามกันแล้ว นี่น้องกี้ของเรานะครับ เกาะเก่งมากอ่ะ จริง เจ้าของบอกว่าเขาเกาะมันตั้งแต่เด็กแล้วนะ นี่เราก็ต้องคอย ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บฟุตเก็บภาพ ระหว่างการเดินทางนะครับ นี่ก็คือจุดแวะที่หนึ่งนะครับ
นี่จุดแวะที่หนึ่ง จุดแวะที่หนึ่งก็คือแวะปั๊มขับมาประมาณ200โล นะครับ ท้องฟ้ามีครึ้มนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ตก ต้องมาลุ้นกันว่าจะตกหรือเปล่า นี่เดี๋ยวพามาดูน้องน้องคนนี้เก่งมาก น้อง กี้กี้กี้ กี้ ไปไหนอะ ไปไหนครับ ไปไหน เดินไปทั่วนะ ต่อไปเราไปกินข้าวกันแล้ว เอาละหลังจาก แวะปั๊มเติมน้ำมันอะไรกันเสร็จเรียบร้อยนะครับสถานีต่อไปเป็นสถานีที่ รอคอยนะครับเพราะว่า เราจะได้ไปกินข้าวกันแล้ว คือยังหิวอ่ะตื่นตั้งแต่เช้า ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะวันนี้ ระหว่างทางนี้ก็จะเห็นได้ว่าท้องฟ้านี่ มีมืดๆมาแล้วนะ แล้วเราก็เข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีกันแล้ว นี่มาแวะกันที่ร้านเปยวนนะครับมากินมื้อเที่ยงกันนะครับ ร้านอย่างใหญ่ดูดิ อันนี้คืออาหารของเรานะครับโอ้โห คือแบบน่ากินมากนะครับแล้วก็อร่อยด้วย บอกเลยเลยว่ามื้อนี้นี่อิ่มพุงปลิ้นกันเลยทีเดียว
รถทัวร์เต็มเลยอะ รถทัวร์เข้าอย่างเยอะ
ขี่ออกมาไม่นานก็ได้เจอฝนสมใจแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากท้องฟ้าเนี่ยมันน่าจะไม่รอดอยู่แล้ว แล้วก็แน่นอนครับฝนตกแล้ว อันนี้ก็เหล่าพี่ๆเพื่อนๆก็ จะหาที่แวะกันนะครับ จากผู้นำ เราก็ไปตามๆเขานี่เลย ไปแวะพักก่อนครับดูน้องกี้ดิน้องกี้ตากฝนอะ เก่งมากเลยเป็นหมาที่เก่งที่สุดเลย
นี่ เสื้อกันฝนนะอันเล็กนิดเดียว นี่ครับ
ก็หลังจากหลบฝนกันเสร็จเรียบร้อยก็ไปกันต่อนะครับ สถานีต่อไปของเราก็คือวัดห้วยมงคลนะ นี่ก็ เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ไปที่วัดห้วยมงคลนะครับ ไม่เคยไปมาก่อนเลย
ชึบนี่ เดี๋ยวรอบินโดนะครับ อันนี้มาอยู่ที่วัด ห้วยมงคลครับเป็น พระพุทธรูป องค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ภาพโดรนเป็นไง ไหนๆก็มาแล้วเดินขึ้นไป ดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับ ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในประเทศหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่เหมือนที่ได้ยินมาน่าจะใช่นะ โอเคไหว้เสร็จแล้ว ผมเห็นตรงนู้นมีเสียงเซียมซี ไปเสี่ยงเซียมซีกันกว่า เรามีเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เขาจะออกจากที่นี่บ่าย 3
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ที่จะเสี่ยงเซียมซีมากนะไม่รู้ทำไม คือไปที่ไหนที่มันมีอ่ะคืออยากเขย่า นะครับ คือไม่ได้ว่าแบบจะดูดวงอะไรขนาดนั้นนะแต่แบบชอบอ่ะอันนี้ก็มีให้ล้วงไข่ด้วยเมื่อกี้
2 6 7
นะก็ล้วงไข่ไป ก็เขย่าเซียมซีนะครับ นี่เป็นไง มันสนุกอ่ะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ
กี้อยู่นี่กี้ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> เออร้อนนะสิเนาะ <laughs> เก่งมากเลยน้อง
บอกเลยว่าไปไหนเขาก็ไปด้วยทำตัวเหมือนกับเป็นคน ก็บอกได้เลยว่าควบคุมเจ้าของเรียบร้อย บอกเลยว่าเขาน่ารักมากๆ
มีแม่บอก
ใครเจอก็ทักทายได้เขาไม่กัดไม่ดุนะจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวก็เอาข้าว
ไหนก็ไม่ได้ โอ้ใจร้ายจริงพ่อใจร้าย หมดเวลาสนุกแล้วสิ
นี่แล้วปากน้ำปราณนะครับ มะพร้าว3ต้นตรงนี้นี่เอง
ก็ตามหน้าที่นะครับ พอถึงแล้วก็ ต้องมาเก็บฟุตกันอีกแล้ว มือโดรนอย่างเรานะครับ ตัวนี้เป็นตัว Mavic 3 Pro นะ บอกได้คำเดียวว่าดีมากๆ แล้วก็ แพงมากๆด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งมันเป็นโดรนลำใหญ่อะนะครับ จะสู้ลม ทะเลลมต่างๆอะไรเงี้ยได้ดีกว่าพวก โดรนรุ่นมินิอะนะครับ แต่ มันก็จะ ใหญ่นะครับ มันไม่เหมาะ กับสายท่องเที่ยวแบบว่าไปคนเดียวอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามัน
ต้องเนี่ยเขาอะเลี้ยงดีนะแบบมีเวลา
ใหญ่ ถ้าแบบมินินี่คือแบบพกพาสะดวก
และให้เวลามันแบบ สุดๆอะ
เหมาะกับคนที่เที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ย
เลี้ยงแล้วต้องอย่าง สาธุครับ ไปวัดห้วยบงคลมาครับเมื่อกี้
โชคดีโชคดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมเก็บฟุตนิดนึงครับพี่
นี่ก็กำลังเก็บฟุตของที่พักนะครับ ซึ่งที่พักนี่คืออยู่ตรงตาล3ต้นพอดีเป๊ะเลย นะครับ สุดยอดจริงๆ นี่คือความสวยงามของที่พักของเราในวันนี้นะครับ สวยมากๆ ติดริมทะเลเลยทีเดียว
ที่พักแล้วที่พักอยู่ตรง ต้นมะพร้าว3ต้นพอดี นะครับ เฮ้ยไม้ยวก 41เราได้ห้องนี้นะครับ การสแกน ให้สแกนต้องเสียบบัตร แล้วก็แปลงร่าง ไม่ได้ต้องดึงออกด้วยนี่ โอ้โหระบบนี้ ระบบเสียบการ์ด เช็ดเคดูวิวด้วยครับเช็ดเค ก็รู้สึกดีตรงนี้นะครับเข้ามา แล้วก็เป็นวิวอ๋อ เยอะเดินรับภารกิจ นี่
ดูนี่คือที่พักของเรานะครับ ตรงนั้นก็เป็น ริมทะเลแล้วนะครับ 1 ทุ่มครับ กินมื้อค่ำกันนะครับเขาบอกว่ามีปาร์ตี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงไปดูกัน อ๋อ MC เหรอวะเนี่ย
มีกิจกรรมดีๆมากมาย รอแจกของรางวัลรอเล่นเกมนะ มีบทเพลงเพราะๆให้รับฟังร่วมกันค่ะรวมไปถึงยังมีการ enjoy สนุกสนานกันในค่ำคืนนี้ค่ะถือได้ว่าเราได้มาร่วมทริปกันนะคะ
ไอตอนที่เป็นเข้า วัดห้วยมงคล พี่ว่าพี่น่าจะไว้ พี่น่าจะเหมือนเป็นหลวงพ่อโต
ได้มาร่วม enjoy กับความสนุกสนานที่เกิด
จริงๆหลวงปู่ทวด
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกกันอาจจะแบบว่าเป็นทริปที่เราไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่ามันระยะทางมันสั้นแล้วก็แวะกันน้อยนะครับ แต่โดยปกติแล้วผมก็มีกิจกรรมร่วมกับทางยามาฮ่าบ่อยนะครับ โดยเฉพาะตระกูลแม็กทั้งหลาย
ท่านที่สองค่ะขอเสียงปรบมือดังต้อนรับดีเจปอขอเชิญดีเจปอค่ะ
นี่ถือว่าเป็นทริปแรกเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้มาขับขี่กับแบรนด์มอเตอร์ไซค์อันนี้เรื่องจริงเลย
เยสเคมาสวี
นะครับสองคน ครับผม
ป้าส้มตำ ที่เผื่อนะขาย200
ก็ได้เวลากลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นทริปสั้นๆนะครับของ Yamaha ที่เขาเนี่ยจัดขึ้นมานะครับให้ เหล่าเพื่อนๆ XMAX ได้มา พบปะแล้วก็ ขี่รถเล่นกัน นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะ แต่ก็ ผมได้ยินมาเนี่ยคือมันคุ้มนะ คือมันคุ้มกับ สิ่งที่เราได้ไปอ่ะ คือมันถูกกว่าที่เราไปเองแน่ๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆในการ ขี่รถออกทริปกับคนเยอะๆด้วยนะครับ มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปไปปราณบุรีกันนะครับ ครั้งนี้ก็ได้ขี่ T-Max เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ได้ไปสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปเยอะแยะเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ครั้งหน้าจะไปไหนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ